กว่าจะได้รุ่นนี้มานะเขาไปให้นักวิ่งจริงๆอ่ะใส่คือเป็นเวอร์ชั่น Kinvara 12 ที่เบาที่สุดเลย
จริงๆเขาควรจะเข้าพร้อมๆกับไอ้
Endorphin Pro
ถูกต้อง Saucony อ่ะจริงๆมันเป็นภาษาของชนเผ่าอินเดียนแดงแปลว่าแม่น้ำลำธาร
เขาจะใส่เทคโนโลยี Internal Fit System เข้าไป กระชับทุกสัดส่วน
แบบนี้มันต้องวิ่งแล้วสะใจแบบนี้แหละอาลีอ่ะไม่เคยเคลมว่ารุ่นนี้มันทำให้ใส่วิ่งแล้วหาย
ใช่
สวัสดีตอนเช้าครับ
เข้าสู่การรีวิวตัวใหม่อีกแล้ว
แต่ง่วงเหมือนเดิม
<laughs> ช่วงนี้คือเข้าถี่นะรองเท้าใหม่ๆคู่ใหม่ๆเข้ามาเยอะนะ
ใช่ใช่ 3 วันก่อนเพิ่งจบ 21 โล
21
ก็เป็น challenge 21 โลแต่วิ่งไป
<laughs>
16
เจ็บไหมพอวิ่งเสร็จ
ตอน นั้นเจ็บนะแต่ตอนนี้หายละ
อือฮึ
มีแค่เมื่อยๆ
ร่างกาย recovery ได้ละ
ใช่
วันนี้
เตรียมพร้อมสำหรับครั้งต่อไปละ
สำหรับครั้งนี้นะวันนี้ก็อีก10 โลได้สบายละ
10 โลชิวละ
ขนมละขนมละ
ก็ขอบคุณคลิปที่แล้วด้วยที่คอมเมนต์กันเข้ามานะสำหรับ Ultra Boost 21 นะครับขอบคุณด้วยนะ
ครับ คือเราชอบไปคอมเมนต์อยู่แล้วแหละนะพี่ อะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่ดีหรืออยากให้เราปรับปรุงหรือแบบว่ามีตรงไหนที่มันยังผิดพลาดอยู่เงี้ย
<laughs> อ่าฮะ อ่า
เราจะเอามาแบบว่าประยุกต์ใช้ในการทำคลิปต่อไป
อือฮึ
แบบแอดเพชรควรจะใส่คู่อะไรวิ่งใน half marathon ครั้งต่อไป
อ่า
หรือว่า half มันยังไม่สะสมแก่ใจพอ
อือฮึ
อะไรนะพี่
เหมือนคนเขาค่อนข้างซาดิสนะเขาเห็นคุณวิ่งไกลๆแล้วยอดวิวดีนะ
อ่าฮะ ใช่ชอบกันใหญ่
อาจจะต้องสนอง need เขาสักนิดนึง
วันนี้มากับรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะที่เราจะมารีวิวกันนะคือ Kinvara 12 นะครับ
ใช่หน้าตาหล่อเหลาเอาการงี้เลยคือตอนแรกก่อนที่ Kinvara 12 สีนี้จะเข้ามาจริงๆเขาควรจะเข้าพร้อมๆกับไอ้
Endorphin Pro
ถูกต้อง
อ่าฮะ
คอลเลกชัน Endorphin นะ
ครับ
เรายังเสียดายอยู่เลยว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เข้าพร้อมกันเราจะได้รีวิวทีเดียวแต่ก็หลังจากที่เรารีวิวนั้นไปก็แยกดีกว่าแค่3ตัวยังเหนื่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหมแยกดีกว่า
ใช่ ถ้าเข้าพร้อมกันคือวันนั้นเราจะรีวิว4คู่เลยนะ
น่าจะลาป่วยทุกคนรวมถึงตัวเองด้วย
พี่ออใส่3คู่ไง
<laughs> ใช่เลยก็
ใส่คู่เดียว
เฮ้ยต้อง 2-2 สิวะ
<laughs> มาเข้าเนื้อหาของ Kinvara 12 หน่อยเป็นยังไงบ้าง
เมื่อ2เดือนที่แล้วเราเพิ่งรีวิว Kinvara 11 ไปใช่ไหมที่สวนลุมนี่แหละตอนนั้นเป็นคลิปที่2ที่เรากลับมาทำรีวิวแบบใหม่กลับมาทำรีวิวด้วยกันเนาะ
อือฮึ อืม ใช่ครับ
จริงๆเป็นอีกคู่หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่เริ่มอยากหันมาวิ่งจริงจังเพราะมันนะกลับมาวิ่งจริงจังเพราะมันนะเพราะว่านั้นทำให้ได้
อ่าฮะ
sub 1ด้วยใช่ไหมก็เริ่มมีกำลังใจวิ่งมากขึ้นมากขึ้นย้อนกลับไปฟัง
อืม
story ของมันนิดนึง Kinvara 1ออกตอนปี 2010 ก็ตามปีเลยตอนนี้ 2021 ก็เป็นรุ่นที่ 12 ของมันละตอนปี 2010 อ่ะมันยังไม่ได้เข้าไทยนะรุ่น 1 มันจะเริ่มเข้าไทยตอนปี
ครับ
2015คือรุ่น 6 6 7 8 9 10 จนมาถึงรุ่น
อืม อือฮึ
11 รุ่นที่แล้วที่มันจะมีเทคโนโลยีอัปเดตนิดหน่อย เปลี่ยนจาก Everrun เป็น
ครับ
Power Run เนาะแล้วก็มาตัวนี้เป็นตัว
อืมครับพี่
12 อย่างตัว 11 อ่ะ ตอนนั้นเรารีวิวโดยเอา คอมเมนต์จากดาวเดียว คนที่คอมเมนต์แรงๆหน่อยใน
อืม
saucony.com มา ในไทยเนี่ยมีแต่คนชมนักชมหนาว่า Kinvara ดีอย่างนู้นดีอย่างนี้
อืม
เนาะก็เลยไปเอาคอมเมนต์มา ณ ตอนนั้นอ่ะส่วนใหญ่ผู้ชายจะคอมเมนต์เรื่องความกว้างของตัว
อ่า
ครับ
11 ผู้หญิงจะคอมเมนต์เรื่องความทน เดี๋ยวเรามาเทียบดูอย่างตัว 11 จะหน้าตาอย่างนี้ คือความหล่อสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว 12 โคตรหล่อเลยอะ
ใช่
อืม
ใช่ไหมเปลี่ยนรูปให้มันแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึง
พี่ ซิ่งกว่าเยอะ ใช่พี่
สีสันเริ่มเยอะขึ้นนะสำหรับ Kinvara 12 นะอ่ะมาถึงเทคโนโลยีบ้างเริ่มจากหน้าผ้าเลยผมเห็นความแตกต่างตั้งแต่
ใช่ใช่
11 กับ 12 นะหน้าผ้ามันต่างกันนะ
เอาแบบดูกันชัดๆเลยนะครับ
อือฮึตัว upper
คือผมว่าความหนาของผ้าเนี่ยเขาปรับให้มันบางขึ้นคือถ้าสัมผัสดูเนี่ยมันจะรู้เลยนะครับใช่
คนละเรื่องเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ผ้า 11เนี่ยมันจะหนาๆหน่อยนะครับแล้วมันจะมีความกระชับช่วงเนี้ย
อ่า
11 มันจะค่อนข้างกระชับกว่าผมว่าปรับตามคอมเมนต์ที่มันโดนติมาจากเวอร์ชันที่
อ่า
ใช่เพราะว่าบางคอมเมนต์น่ะเห็น
แล้วพี่
user ที่ตอบชื่อ Saucony เลยนะ
กว่าจะได้รุ่นนี้มานะเขาไปให้นักวิ่งจริงๆอ่ะใส่คือเป็นเวอร์ชัน Kinvara 12 ที่เบาที่สุดเลย
อ่า
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เบาที่สุดเลยนะครับ
ครับใน
213 กรัม
ซีรีส์ของ Kinvara นะเบาที่สุดเนาะ
ใช่เบาสุดผ้ายังใช้ชื่อว่า Engineer Made เหมือนเดิมแต่อย่างที่ผมบอกไปที่พี่ออบอกไปว่ามันบางขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า
อืม
Form Fit อยู่เหมือนเดิมนะจะช่วยกระชับเฉพาะส่วนนะครับสังเกตว่าช่วง
อ่าฮะ อืม
heel counter นะครับ
เออเปลี่ยนไปเนาะ
มันแข็งแรงขึ้นนะพอเราเอามือจับไปอ่ะผมว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะมีความแข็ง
อืม
ก็ช่วยในเรื่องของ support ช่วงเอ็นร้อยหวายได้ดีมากขึ้นผมคิดว่านะมันจะทำให้ล็อกกระชับช่วงเอ็นร้อยหวายได้ดีขึ้น
อืม อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างชัดเจนนะ
นะครับ
11 กับ
ใช่
12 นะมาถึงตัว
เสร็จแล้ว
midsole บ้าง
จริงๆมันเป็น Power Run เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราพอเราเอามือบีบๆไปอ่ะผมคิดว่าด้วยดีไซน์กับรูปทรงผมว่าตัว
อืม อ่าฮะ
11 มันค่อนข้างที่จะหนากว่านะเห็นไหม 11อ่ะหนากว่าโดยเห็นด้วยตาเปล่าไปนะครับแบบนี้อ่ะแบบนี้ก็ได้หนากว่าแต่เวลาเราเอามือจับเราเอามือบีบไปเนี่ยผมว่าโฟมมันค่อนข้างที่จะมีความ
อืมอ่าฮะ อ่า อ่า
firm หรือว่ามีความแน่นขึ้นอาจจะต้องลองใส่ลองเหยียบดู
อันนี้คือยังไม่ได้ลองใส่เนาะ
ว่าจะต่างแค่ไหนใช่แต่ว่าตอนเอามือบีบดูมันมีความ
อืม
firm ขึ้นนะพี่อ๋อ midsole จะประมาณนี้ครับแต่ว่าดีไซน์ผมว่าเขาปรับให้มันมีความซิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ครับ ดูโฉบขึ้นนะ
ใช่แล้วก็
มันดูโฉบขึ้น
ผมคือมันไม่ได้มีเทคโนโลยี Speed Roll
อ่าฮะ
ใส่ลงไปในนี้นะแต่ผมว่าเขาออกแบบให้มันมีความโค้งขึ้นแหละอันนี้คือคร่าวๆของ midsole นะครับ
ครับผมเอาโซเป็นยังไงบ้างความแตกต่าง
ส่วน ปรับดีไซน์ใหม่เหมือนกันคือ
อ่า
11เนี่ยมันจะเป็นปุ่มนูนๆขึ้นมา
อือฮึ
12มันจะลดลงไปนะครับเวลาเรากดพื้นอ่ะมันจะไม่มีความนุ่มละผมว่ามันใช้ความถี่มากกว่านะความถี่ตรงก้อนตรงนี้นะครับ
อือฮึ แล้วก็ตรงนี้ที่มันแตกต่างกันสองตรงนี้มันเปลี่ยนใช่ไหมมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ใช่ คือมันมียางเหมือนกันนะมียางทำให้รองเท้ามันสึกช้าลงกว่าเดิมนะครับก็เกี่ยวเรื่องของความทนด้วยโฟมที่มัน
อ่าฮะ อืม อือฮึ
firm ขึ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะช่วยเลยเกี่ยวกับเรื่องความทนได้มากขึ้นที่เห็นมีรอยกรีดตรงนี้ผมว่าน่าจะมีส่วนกับเรื่องน้ำหนักนะครับที่ลดลง
ครับ อ่า อืม
อีกอย่างหนึ่งผมว่าด้วยเรื่องน้ำหนักของมันเนี่ยคือถ้าเราไปเทียบนะมันหนักเท่ากับ
อือฮึ
Endorphin Pro นะครับเบาเหมือนกับตัวท็อปของรุ่นมันเลย
อือฮึ
รุ่น Endorphin เลยนะครับ
แสดงว่าวันนี้น่าจะวิ่งง่ายสบายด้วย
แล้วก็ ใช่คิดว่าน่าจะยกเท้าง่าย
น่าจะวิ่ง มีจุดที่แตกต่างจากตัวที่แล้วอีกไหมอืม
ช่วงลิ้นรองเท้าของ 12 เนี่ยเขาจะเย็บติดกันเลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวให้ดูคลิป
อ่า
11 Kin 11มันจะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
เห็นไหมครับมันจะไม่ได้เย็บแบบ ติดทั้งหมด
อ๋ออันนี้คือติดไปเลยนะอ๋อติดทั้งหมดเลยเนาะ
ติดไปเลย ประมาณนี้นะครับเทคโนโลยีของมันหลักๆแล้วเนี่ยผมว่าต้องมาดูกันในเรื่องผ้าว่ามันจะสบายขึ้นแค่ไหนนะครับผม
อันนี้คือจุดเด่นของตัว Kinvara 12 ที่เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเรื่องผ้าเนาะวันนี้เราวิ่ง 10 กิโลเหมือนเดิมนะ
เราจะได้เปรียบเทียบได้เลยว่า10 กิโลกับ Kin 11 กับ 12เนี่ยมันต่างยังไง
อ่า
วิ่งครบแล้วพี่มารีวิว feeling กันดีกว่า
เป็นยังไงบ้างเอาความรู้สึกจากการวิ่งก่อน
ตอนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนเทคโนโลยีแล้วว่า
อ่าฮะ
คือผ้าเนี่ยจะมาลองใส่ดูว่ามันแน่นเหมือนเดิมไหม
อ่า
สรุปว่าไม่มีอาการบีบเลย ถ้าใครเคยใส่ 11 ลองมาลองตัว 12 มันจะไม่บีบเลยนะ แล้วผมมันตรงหน้าเท้ามันกว้างหมดละ
อ่า
ใส่ไปปุ๊บวิ่งไปเนี่ยได้เลยยิ่งโล7โล8เท้าจะขยายใช่ไหมพี่
อืม
ก็คือไม่มีความหลวมเลยนะครับ
รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยเป็นยังไงบ้างหลังจากวิ่งเสร็จ
2 ชั่วโมงถ้วน เมื่อวานดูบอลเมื่อวานดูบอล ดีนะที่ไม่แพ้แพ้คงไม่ตื่นมามีรีวิว
แมนยูกับอาร์เซนอลเนาะต่างคนต่างนอนดึกนะ feeling ของ Kinvara 12 เป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ก็เรื่องความกระชับนี่ก็คือพอดีเท้าใส่สบายนะครับ feel มันจะคล้ายๆตัวนี้เลย Endorphin Pro ที่ผมรีวิวไปนะครับหน้าผ้ามันจะมีความกระชับเท่า ๆกันเลย ไม่แน่นไปแล้วก็ไม่หลวม ถ้าเรื่อง feeling ตรงพื้นชั้นกลางนะเวลาล้มหนักเนี่ยคือผมว่ายังให้ความเด้งไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับมันก็ยังไม่ต่างจาก 11 เท่าไหร่พี่
อืม
ตรงยางด้านใต้ที่เขากรีดออกครับ
อือฮึ
หนึ่งเลยน้ำหนักมันเบานะครับยกเท้าง่ายขึ้นอยู่แล้ว
เท่ากับว่าส่งผลนะ ที่กรีดออกตรงพื้นเอาโซอ่ะ
อ่า
ส่งผลเนาะ
ใช่ คือผมแช่ประมาณ pace 620 แล้วก็ pace 6ถ้วนเนี่ย เนี่ยสลับกันไปมาอยู่ประมาณ 7-8 กิโลเลย ถือว่าโอเคมากนะครับ ใน pace ประมาณนี้นะ มีโลสุดท้ายกดความเร็วประมาณ 500 เมตรสุดท้าย ยิ่งสนุก ผมว่ายิ่งเร็วยิ่งดีคู่นี้นะครับ feeling
จบคลิปที่แล้ว 16 กิโลนี่คลิปนี้คือวิ่ง 10 กิโลสบายๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ก็คือวิ่งง่ายขึ้นนะเพราะว่าเราลองระยะที่มันไกลมาแล้วไง
<laughs> ก่อนถ่ายพี่อองก็บอกว่าเดี๋ยวต้องกลับไป 21 โลอีกเร็วๆนี้ใช่ไหม
คอมเมนต์มาเยอะๆคอมเมนต์มาเยอะกดดันมันเยอะ
กดดันเยอะ
ก่อนครับทุกคน
พี่ออเป็นไงบ้างครับ
ของพี่ตอนแรกที่เราคุยกันใช่ไหมว่าตัว 11 อ่ะคนจะคอมเมนต์เรื่อง upper ที่มันหนาที่มันบีบเกินกับพื้นที่มันสึกง่ายเกิน เห็นด้วยกับเพชรเรื่อง upper พอมันทำให้มันโปร่งขนาดเนี้ย เรารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่สวมลงไปแล้วว่ามันใส่สบายกว่าเดิมไม่หนาเท่าเดิม toe box ก็แน่นอนนิ้วเท้าเราขยับได้ง่ายกว่าเดิมอยู่แล้ว ส่วน midsole เขาบอกว่ามันเป็น power run เหมือนเดิมเนาะตอนเนี้ย power run เขาจะมี power run ที่อยู่ใน Kinvara อยู่ใน Endorphin Shift แต่ Endorphin Shift อ่ะมันจะมีความหนาแน่นเยอะกว่า พี่ก็เลยรู้สึกว่า Kinvara มันยังนุ่มกว่า Endorphin Shift เนาะแต่ Endorphin Shift อ่ะจะเป็น Power Run เหมือนกันแต่ support ดีกว่ามันคนละ feel กันนะ แล้วจะมี Power Run Plus ซึ่ง Plus อ่ะมันจะไปอยู่พวก Triumph พวก Hurricane ที่มันเป็นตัวท็อปของเท้าปกติแล้วก็เท้าแบนมันแปลว่าที่ Plus อ่ะพี่ว่ามัน Plus เรื่อง cushion นะที่มัน support ดีขึ้น ส่วนไอ้ Power Run PB มันก็ไปอยู่พวกตระกูล Endorphin ที่เรารีวิวไปพวกนั้นจะเด้งกว่านี้แน่ๆอีกเรื่องหนึ่งถ้าจะให้เราเอา Power Run ของ Kinvara 12 ไปเทียบเนี่ยพี่ว่าคล้ายๆกับ Endorphin Shift เราสามารถเอาไปเทียบกับ Light Strike ที่อยู่ใน SL 20.2 หรือว่า Zoom ที่อยู่ใน Pegasus ได้ ซึ่งพี่ว่า Power Run อ่ะมันนุ่มกว่าพวกนั้นข้อดีของมันคือมันนุ่มกว่า แต่ความเด้งอะไรเงี้ยพี่ว่าสูสีไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
ตัวนี้มันก็อย่างที่เพชรบอกใช่ไหมว่ามันไม่ค่อยเด้งเลยเนาะสำหรับ Kinvara 12
ในระดับหนึ่งก็ต้องใช้แรงตัวเองเยอะกว่า เพราะว่าถ้าไปเทียบกับ Power Run PB มันแน่นอนอยู่แล้วนะ Power Run PB มันดีดกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็คล้ายๆเพชร feel มันไม่ได้เป็น feel ที่แบบเหยียบแล้วมันเด้งเลย หรือว่าปลายมันเชิดแบบพวก speed low ที่แตะเราไปเลย มันต้องใช้แรงตัวเองในระดับหนึ่ง แต่ข้อดีของมันแน่ๆคือตั้งแต่โล1ถึงโล10อ่ะ
ครับ
ที่เราวิ่งตั้งแต่6ครึ่งลงมาถึง4ครึ่งอ่ะ
ครับ
พี่ว่ามันเบา มันยกเท้าง่าย ไม่ว่าวิ่งด้วย pace อะไรพี่ว่าน้ำหนักรองเท้าไม่มีผล แล้วอย่างที่บางคนชอบถามเราว่า แล้วคนที่น้ำหนักตัวเยอะล่ะ ที่เราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าบางคนที่น้ำหนักตัวเยอะกว่าพี่เขาอาจจะไปหนักกล้ามเนื้อก็ได้อะมวลกล้ามเนื้อเขาอาจจะแข็งแรงกว่าเราก็ได้ถูกปะอย่างเราบอกเลยว่าเราเป็นคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง เรายังรู้สึกว่าลงแต่ละก้าวอ่ะมันไม่สะเทือนเลยอ่ะเนาะขนาดเป็น medium support นะเรายังรู้สึกว่ามันทำได้ดีในระดับหนึ่งนะประมาณนี้ของพี่ประมาณนี้
จริงๆ เรื่องสีมันนะพี่ มันคือสีที่อยู่ในแพ็คของ Bright Future Black แพ็คเดียวกับ Endorphin Pro
ที่เพิ่งเข้ามานะเป็น Kinvara 12 ที่เข้ามาตามนะสำหรับ Bright Future Black นะครับ
รูปทรงมันเลยแบบโฉบเฉี่ยวเลยนะเป็น racing เลยนี่มีตรงนี้ด้วยคล้ายๆ Carbon X เลยนะ
ใช่ใช่
รู้จักกันมาหรือเปล่านะ
ผมสังเกตเนี่ยมันเหมือน Carbon X นะ
ถ้าทำความเร็วมันจะต้องเป็นทรงนี้แล้วเหรอ
ดีไซน์
คิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องพื้นพี่ถามว่าทนกว่าเดิมไหมส่วนตัวพี่เลยนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราวิ่งแล้วมันยังมีแบบอะไรอย่างเงี้ยมีสึกบ้างเล็กน้อยพี่ว่าอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะแยะแต่แค่เรารู้สึกกันว่า มันนุ่มกว่าเดิมนิดนึงทั้งที่มันเป็น Power Run เหมือนเดิมนะ
อืม
นวด 10 โลแล้วเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเวอร์ชันที่แล้วหน่อยหนึ่ง
อือฮึ
ผมว่าเรื่องยกเท้าง่ายกับน้ำหนักที่มันแค่213กรัมอ่ะ
อืม
อือฮึ
ผมว่าตรงนั้นน่ะมีผลเยอะ
ถูก
ความรู้สึกในการระบายอากาศคู่นี้เป็นยังไงบ้างอะ
ไม่ร้อนเท้าเลยนะ
อืม
ไม่เลยนะ
ใช่10โลแล้วก็ยังไม่มีความร้อนเท้าเลย
อ่าฮะ
เรามาสายไง
อือฮึ
เราตั้งแต่7เนี่ยจบจะ10แล้วเนี่ยแดดจะทิ่มหัวแล้วเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เราก็ทุกก้าวที่วิ่งก็รู้สึกว่าลมมันเข้าตลอด
ใช่
ช่วง heel counter รู้สึกยังไงบ้าง
ช่วง heel อ่ะตัวเก่ามันจะดูดิมันจะเทอะทะเทอะทะเนาะ
อือฮึ
ใช่ใช่พี่
อ่าฮะ
ตอนแรกเราคิดว่าพอเขาปรับให้มันบุให้มันบางลงเราจะรู้สึกหลวมหรือเปล่า
อืม
แรกๆเพชรเหมือนรู้สึกว่ามันจะหลวมแล้วเป็นไงวิ่งไปเรื่อย
ใช่ แรกๆคือมันสามารถแบบคือเวลาเราก้าวอ่ะมันจะมีความเคลื่อนอ่ะ
อืม
อ่า
มันยก
แต่พอ
ฮะ
มันเหมือนข้อเท้ายกขึ้นมา
ใช่ใช่พี่แต่ตอนวิ่งไปเรื่อยๆมันพอดีนะมันพอดีเท้าพี่
อ่า อืม
ไม่ได้แก้เชือกแล้วดึงให้มันแน่นด้วยไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
ไม่ต้องเลย
สำหรับพี่เป็นคนข้อเท้าเล็กอยู่แล้วเอ็นร้อยหวายเล็กอยู่แล้วไม่รู้สึกว่ามันหลวม
อืม เรื่องของไซส์สามารถใส่ตรงไซส์หรือว่าเผื่อไซส์ครับรุ่นนี้
อืม
ของผมนะตรงไซส์ได้เลย
อืม
อืม
นะครับผมใส่280ก็คือพอดีเป๊ะ
อย่างพี่ออนหน้าเท้าเรียวครับ
แน่นอนพี่ก็ว่าตรงไซส์เหมือนกันแต่ถ้าใครหน้าเท้ากว้างกว่าเพชรหรือว่ากว้างกว่า
ครับผม
2E มันจะมีสีของ
อือฮึ
2E เหมือนกัน
อ่าฮะ
เดี๋ยวหยิบก่อนอันนี้สีผู้หญิงหน้าปกติ
เหมือนกันนะสีของผู้หญิงกับเอนโดฟินนี่ก็นี่สีนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
Bright Future Black เหมือนกันนะ
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้คือสี 2E ใช่ไหมพี่
หน้า 2E
คือเป็นสีต่างกันไปเลย
อืม
อันนี้ของผู้ชายใช่ไหมพี่
หยิบของผู้ชายให้เขาดูจะได้ง่ายๆเนี่ยอันนี้หน้าปกติผู้ชายกับอันนี้หน้า
อ่าฮะ
2E
นี่อันนี้ปกติผู้ชายนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ 2E ด้านหน้าดูด้วยตาเปล่าผมว่าอาจจะยังไม่ชัด
อันนี้อาจจะไซส์ต่างกันดูอันนี้ดีกว่าคือเมื่อวานพี่ไปที่ร้านได้ลองแอบใส่ละมันกว้างกว่าจริงๆ
อืม
ซึ่งไอเวอร์ชันเดิมที่พี่ใส่อ่ะอันนี้คือหน้า 2E นะแนะนำว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่หน้าเท้ากว้างขนาด 2E อ่ะอย่าไปเลือกตัวที่เป็น 2E เพื่อรู้สึกแค่ว่ามันจะสบายขึ้นเลย
ครับ
อืม
เพราะอย่างเราอ่ะเป็นคนที่หน้าเท้าเรียวใช่ป่ะแล้วไปใส่ 2E ปุ๊บมันกระชับตรงช่วงกลางเท้าจริงแต่ช่วงเนี้ยมันจะหลวมแล้วเวลาเรารัดเชือกให้มันกระชับอ่ะดูดิตรงนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม อ๋อมันจะยู่ใช่ไหมมันจะยู่ไปเลย
ซึ่งเลือกให้มันเหมาะสมกับตัวเองดีกว่าคิด
อ่าฮะ
ครับพี่
ว่านะแต่ใส่ตรงไซส์ได้ทั้งสองอันหรือว่าหน้าเท้ากว้างหน่อยเลือกเป็น 2E แล้วกันเนาะ
ครับผม อ่า
เป็น 2E
เลือกเป็น 2E แล้ว
อันนี้ก็เป็นสีทั้งหมดของ
สีทั้งหมด
อืม
Kinvara 12 นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็มีทั้งหมดสีปกติเนี่ยมี2สีผู้ชาย
อืม
ก็เป็น Bright Future Black นะ
ผู้หญิง
ใช่
ก็คือทั้งหมด4สีนะครับ
อืม
ครับผมส่วน 2E ก็จะเป็น2 สีนี้
หน้าเท้ากว้างหน่อยเลือกอันนี้
ทั้งหมดเนี่ยของ Kinvara 12 เนี่ยทั้ง 2E แล้วก็หน้าเท้าธรรมดาเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างครับ
3,990 ครับใช่ครับผม
ทั้ง 2 ตัวเลยนะ
ถูกลงกว่าเดิม9 บาท9 บาทอาจจะไปเอาไปซื้อยาดมให้แอดเพชร
อืม
<laughs> บริจาคไว้ผมทำ21
<laughs>
โลอ่ะพี่
เดี๋ยวเราขึ้นเลขที่บัญชีไปข้างล่างนี้
เออ
<laughs>
<laughs> เนอะ
เหมือนมูลนิธิอะไรก็ไม่รู้นะพี่
<laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับ Kinvara 12 นะครับใครสนใจรุ่นนี้นะไป
โอเค
หาซื้อได้ทุกสาขาเลยใช่ไหมได้ทุกสาขา
ทุกสาขา
มาลองที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าบริการจะครบหน่อย
นะ ครับ อือฮึ
ใช่
มีทุกอย่างเลยมาลองดูก่อน
หรือใครอยากดูความแตกต่างของ 11 กับ 12 นะก็ไปดูคลิปของ Kinvara 11 ได้นะครับ
ถูก
ใช่ครับ
วันนี้ประมาณนี้สำหรับ Kinvara 12 นะคู่หน้าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ